บายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบเพาะกับช่อง
อีหยังงัวของกันได้หนนะโอ้ย
น้องคำนำโชคพี่น้อง
ดูหันแนมเห็นงัวกับว่างัว เด็กน้อยเขาบ่ได้มักใส่หอมปานใด
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อยเขาบ่มากบ่
เด็กน้อยบ่ค่อยมักหอมเนาะ
สบายดีปะลุง
ซอยเบิดบ่ละสาว
ซอยบ่เบิด
สิจับมั่วแล้วได้เฮาก็
เพราะว่าหอมบัวน่ะมันจะสิเต็มหม้อ
เออแม่นอยู่ได้
หอมบัวน่ะไปบอกเขาซาโพด
เขาเจ้าก็เลยซอยก่อนเนาะ <coughs> อันนี้เป็นฮอทดอกพี่น้อง
หมูยอ
เออหมูยอ <laughs> ว้าวฟิต
ฮอทดอกมันก็สีแดงอันแนมเห็นสีขาวเป็นยังว่าฮอทดอก
แม่นบ่ไปจังว่า <laughs> เอาเฮาเว้าผิดเนาะ โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เว้าผิด ตอนนี้กำลังหั่นผักหั่นหญ้า
ตอนคนละลายเฮาก็บ่กล้าขึ้นมา เพราะว่าขึ้นมาก็บ่จักลายสิเฮ็ดหมู่เฮ็ดบ่เลย ตอนคนบ่อยู่เฮาจังได้ขึ้นมาหั่นพี่น้อง
น้องนัดหลักมาหั่นหอมต่อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาก็หมู่บ่ให้เฮ็ด่เนาะจะเฮ็ดเบิดเลยบ่มีแนวเฮ็ด
นี แม่
เพิ่นนัดว่าไผอยากได้หอมขอได้เด้อพร้อมแจกว่าซั่น
ก็บ่ขึ้นแล้ว แม่น <laughs>
<laughs>
อย่าหมายถึงอย่างอื่นได้
น้องนัด น้องนัดน่ะมักหอมบ่
<laughs>
<laughs>
หมายถึงอย่างอื่นได้บ่ได้ได้
มาผลมา นะ
เขาเจ้าหั่นน่ะ
โอ้ยแม่มากมันมาแล้วนะบ้านเกี่ยวเข่ากูนี่
ใส่ลายอีเนาะ
แล้วมาลงน้ำกันเบิดเลย
ที่นู่นที่มูเจดำตะเคียนปัญญาจ้ะ
ถือก่อนได้บ่ว่า
แต่เสียแค่นมูเจดำก็
น้องนัดกำลังซอยหอมอยู่พี่น้อง อากาศก็หนาวๆเนาะครึ้มๆ
ว่า
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยบ่มีฮ้อนเลย
มีแต่นาว
ต้นละ
หนาวสบายหนาวเย็นสบาย พอละมั้งแต่ว่าหอมนะซอยอีกกำหนึ่งน้ำโตแล้วก็พอ
เอาอีกกำหนึ่งสุดท้ายนั่นแหละ
เรา
นั่นมันสิหลายเกินไป
แทน
ตีคน หั่นคนซอยเนาะ
หน้านี่ศพนี่ สายทานขึ้นในข้างใส่ เดี๋ยวอีกว่าเดี๋ยว
เถียงนาเจสายแดกพี่น้องเอ้ย <coughs> แท้นี่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วบ่แล้วเนาะ ผู้ยังเหลือกันหน่อยหนึงลุ่มผู้
ป้าเดินดูนะ ทุกคนให้นอน
ทางนั้นสิเป็นบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย
อันนะหัวนะพวกเสาน่ะ
อะไรได้ไม่ให้นอน
หมอน้อยโคตรก้อนแล้ว มันน้อย
กำลังเอาเสร็จลงพี่น้องเอ้ย
เอาเส้นลงแล้วท่านผู้ชม
เอาเส้นลงแล้วมันก็จะเต็มหม้อมันก็จะล้น
อันของอันท่านผู้มานี่นะเอาใส่นี่นะ
เตรียมห่อ
ถือกล่อง เขา
เจ้าก็ถือกล่องน้อยแต่ว่า
เขาใส่มันมาแล้วเขาก็สิใส่หมูเมื่อ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไม่สิได้บัดนี้นะพ่อแล้วบอกนี้เอาลงหมอหน่อยลงหมอ นะมันขาปากมันยืนอยู่จ่อย
น้ำจะสิลดแล้วเด้อหั่นน่ะน้ำสิลดเลย ตักน้ำออกบ่
ก็บ่ใส่พื้นมันก็บ่อันโผดจะเถื่อ
แม่น
มันหลายโพดเลย
ลาแล้ว
ตักอ๋อ ตักใส่หม้อแกงใส่ผักนะจ๊ะ
เอาหม้อมาสิ
ตักใส่หม้อน้อยนะไว้
บ่าวดาวพี่น้อง อ้วนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
หม้อนี่ก็สิลง
อ้วน หน้าเต็มจุลูอยู่ <laughs>
เบิดบ่เฮ้ยสักก้อนเอาลงเบิดบ่
โอ้กินมะขามต่อบ่เฮ้ย
เบิดติ
อันนั้นบ่าวแมน
เอาขึ้นไปเออเอาขึ้น
บ่าวต้า
เอาขึ้นไปเออ
จักบ่าวหยังต่อไป บ่าวดุย อันนี้บ่าวหยังก็ อันนี้บ่าวลุง น้องเอิญเจสายพี่น้องเอ้ยเจจอย
เฮ้ยหมอนะเงา
มาพี่น้อง
เฮ้ใส่ตัวได้ไว้นะ
เอาเส้นมาที่ปลายยังคือบ่ลงรถเดี๋ยวตัวซุกตัวบ่ซุก
ไก่มันอยากหาไข่
มาเหงื่อ
มันขึ้นห้างมัน
เขินหั่ง
เออแล้วก็ตักน้ำมันใส่หม้อตัวนั้น
เทน้ำออกจอเดี๋ยวตักน้ำใส่หม้อ
โอ้พี่น้องคนขึ้นมามากินไปตาหนากินแท้
วันยังมาไล่ค่ะว่าเสียพัวอยู่ไข่อยู่มาควัน
กำเย็นพี่น้อง
อยู่กำเย็น <laughs> สิอยู่กำเย็น
เฮ้ย
พออย่างพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวกูจะไปอัน แต่งให้เราบอลมึงอยู่กำน่ะ มึงมักอยู่กำเย็นน่ะกูจะเอากลางเดินโลด
<laughs> จำจะเย็นวะ
จำสีเย็น แล้วมาอยู่ก็คามหน่อยเต้นก็ได้อยู่กำน่ะ
อยู่กำเย็นบ่
อยู่กำเย็นนั่งว่ะ
อยู่ใกล้น้องน้ำพุ่นนะ ใกล้กันน้องเจ้านั่นน่ะ สาว
มันรู้จังมันบกจะคือ
อึ่งเนาะ
มันอึ่ง ฮะ
ตะคอน
เอ้าแมวแฟนมึงผูกงัวได้น่ะ
ตะคอนตั้งสายเนี่ยลงตอนไหน
มันสิมาผ่าผ่อนเขา
ลงน้ำลังเดี๋ยวสิเอาหมูยอลง
ให้ปล่อยงวดเทิกมา
ไปผูก
งัวกระจับผูกว่าตีงัวเขาน่ะ
งัวไป
เขาปล่อย
งัวเขาเจ้าปล่อย
มาพี่คน
เอามาพี่
พอค่ะ
เอากระเทิกมาพี่ไหลมา
ตัวนะ เออ
มันหาไหลโคมหมู
เนี่ยนะฮะต้นหมู
จนห้ามเคี่ยวเลยยังบุก
อืม
ปังจ้อย
ปรุงตัวนี้ก่อนเฮ้ยปรุงตัวนี้ก่อน
ว้าวว้าวว้าว
ก็ยังอยู่เนาะ
ยังนี่นะในนี่ก็มี
เครื่องเน้น
ป้าไปตาสิแซ่บสินัวแท้
ๆว่าน้ำซุป
เจ้ามุ่นยังบ่ได้ เนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วไปกินหมูกระทะ
ลงมาซิอันนี้
พักพึกเฮาก็สิใส่เลย
ดูแลใส่กับกันใส่
โอ้ผู้ใดสิซื้อบัตรเติมเงิน ไปซื้อเลยเฮ้ยเองสิพึกไว้
อืมหมอน้อยกันมันนะ
เพื่อได้อยู่กำหอดมาพึกกันลมควันไว้
เออเออยืนอยู่หั่นแหละป้า
ไว้
เดี๋ยวเจ้ายืนอยู่หั่นแหละ
กระเทียมมาลงกัน
อย่างบ่เพิ่งเอา10 นาที
10 นาทีมัน
เมื่อหนึ่งจักกับเขาอยู่10 นาทีกับพ่อ
กำหอดที่มันอยู่เป็น10มื้อมันบ่ทนแล้วตัวไหน
แม่น
บ่ได้ดอก
เปิ้นเขาหูเขาตาเนาะ
จริงนี่ก็
เขาพูดเขาทันสมัยเลยเขาเห็นอยู่กำเย็นก็อยู่ไปโลด
ไม่รู้
จะเริ่มนะพันไหลกู
โอ้โหหมูยอเลยกับสองกะละมัง
โอ้หมูยอสองกะละมัง
เดี๋ยว
โอ้สีมือบ่มี โอ้ โอ้
คุณเดีย
อันนี้กระเทียมพี่น้องเอากระเทียมลง เอากระเทียมลง
กระบอกแทน
โอ้โห น่ากินจังเลย
อืม
หมูก็หลายหลายหมูนะก็เน้นๆหมู หมูมีทั้งหมูหยอดแล้วก็
ว่านในหูบอกเกือบมาบ่เพื่อนว่านก็เจดาหูบอกมาถือของ
น้ำมันสิ
จัก
แบบได้แบบ
จุดสิหัก
น้ำลง
เออกับโบเป็นยังดอกน้ำ
การมาเติมเติม
เพิ่ม
แซ่บสุด
ความหม้อน้อยนี่แซ่บเนาะ
แต่เพิ่นเอาเพิ่นเอา
หมูมันนอนก้นอยู่ล่าง
หมูนอนก้น
กับเด็กหน่อยแล้วก็ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ
30 กิโล
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
มันเน้นคือ
เลี้ยงเรือเกลืออิ่มเนาะ <laughs> หายลูกหลานอะไรกับทีมงาน
ไปจอย
เข้มไปแล้ว
ตั้งใจไว้สัก
เค็มมะ
หน่อยสิคะอยากเห็นจังเลยอ่ะ
เห็นสีสันหนาเนาะ
เฮ้ยพักเฮาซูเฮาไปเบิดนะเอาไว้ดีๆเด้อไก่ขึ้นจ้าเบิดเด้อ
โดย
น้องออนอุมาฮะก็ลงแต่เถียง อยู่ละถ่ายหมดเลย
แม่น
ออนอุมา
คือโบแกไปติดมา ประกอบตอนแสบกันเนาะพี่น้องกับทีมงาน
หนัก หนักตก
น้อยนะ
ชิมมึงดูป้า แซ่บหรือบ่แซ่บ
ลืมกดไลค์กดแชร์ได้เลย
สะอ่อนหมู
ลำเด้อ
ว้า
หมูเรามีทั้งหมูบดหมูหยอดหมู
มีทั้งครบสุดหมู หมูเป็นโตกับมี
ดุย
ลูกสิได้ปากกว้าง
ไปว่าลูกปลากวางมานอนกลน
เออ นอนกลน
มักนาวได้โซ
มันจะ
ข้าวบ่มีเอา
ป้า
หมูมันกะลายแล้วมันเข้ม
ไปตองเลยโซ
หมอ
ข้น
เอา
น่ากินน่ากินพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ยวันนี้กำลังเคลื่อนทับ
มันจะจืดกว่าตัวนี้ตัวนี้นะเข้มแล้ว
หมอบักใหญ่
สบายดีพี่น้อง
ฝีมือบ่าวมีแน่นๆเถอะขึ้นมา
สีมือเบามีพี่น้องหมอบักใหญ่เลย
สังเกตดูพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่นี่
บ่มี
ปลา
หมูนะ
อ
ตอดพี่น้อง
หมูหยอดนะ
หมูยอดืว่านะ
หมูหยอดกับ
มันยอดเลย
หมูยอด
กระดูกหมูบักหลายๆโลหนึ่ง
จะเอายังมาอ่านไหวบ่
ม
ปลาหมอได้เอามาจากอัน
ฝีมือบ่าวมีคือเก่า
อ่ะหมอแต่ได้ไปนะตัวนี้
หมอใหญ่ไป
เส้นน้ำบ่
กินอยู่พี่
ดาวเอาดีๆได้เฮ้ยเอาดีๆได้เฮ้ย
เอาหมอตอนนั้นงุ่มเมียน
คือบ่ฮะ
เอาหมอตอนนั้นมางุ่มเมียนดำ
เจ้าคืออันนั้นนะ
สวัสดี
บอกก่อนแป๊บนึง
ป้องไหม
ครบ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 ทีม
เก็บมา เลยได้
หมูยอผู้น้องอยู่
สบายดีพี่น้อง ส่งไปเลย
มันสุกแล้ว
น้องคำนำโศก
ปรุงหรือบ่
เปื่อย
ป้องขึ้นไว้
เอาวางไว้เปียก
บ่ให้เห็นได้พังหนึ่งใช่หรือบ่
ถือไปเลย
เดี๋ยวไปตักแล้วจะมากิน
เออหาไปอันนั้นแล้วเขาจะมากินกัน
มันซอดใส่
สู้ๆผู้ชายมาหยอกหมอตัวนี้ขึ้นเตียงเลย
ตัวนี้เข้ม
ก่อน
ไปแล้วพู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 
ดำ สาดน้ำยับออก
เฮ้ยกูไปแล้วพี่น้องหมอใหญ่
หมอใหญ่
ยูทูบมันบ่ถือกัน
อื
YouTube
ม อ่ะ พี่น้องเอ้ย กินผู้ชาย
ไว้ตอนนี้พี่น้องเอ้ยอาการตัวเองมันบ่
<laughs> แมน
มันบ่น่าเขาใกล้เขา
<laughs> เฮาคือกันน่ะแหล้วสิมาเว้าแต่ว่าเฮาบ่อยากกินกระเทียมเจียวนะ
แมนแมน เอาเขาใส่เลย
ตายเลยกินบ่ได้แน่ๆเลย แต่สิสดได้จะคำเด้อ
เต้งกับบ่ได้คลั่มเลยเต็ง
มันคันคอ มันบ่ได้คือคลำดอก
ยูทูบเบอร์
อ่าฮ่า เออ
ตาสั่ง
ฟูนหายกระดึกกระถึก
ยูทูบเบอร์มันเป็นยูทูบ
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องคำน้ำโศกเด้อพี่น้องสบายดี